สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Than's Diary กิจกรรมในวันนี้นะคะ น้องทันจะมาชวนคุณปู่และพ่อบัวปลูกต้นข้าวโพดกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็น่าจะเป็นคลิปที่แม่ดิวเนี่ยใช้เวลาในการรวบรวมภาพกิจกรรม นานที่สุดแล้วก็ว่าได้ค่ะ เพราะตั้งแต่วันที่หนุ่มๆเขาเริ่มลงต้นอ่อนข้าวโพด ไปจนถึงวันที่เก็บฝักข้าวโพดมารับประทานกันได้เนี่ยก็ใช้เวลากันไปประมาณ 1 เดือนครึ่งเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถพัฒนาทักษะให้กับน้องทันในหลายๆด้านได้เลยนะคะ รวมไปถึงฝึกเรื่องการรอคอยด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ น้องทันขอมีส่วนร่วมกับทุกๆขั้นตอนไปพร้อมๆกับคุณปู่และคุณพ่อเลยล่ะค่ะ ขอถางหญ้าด้วยตัวเอง ขอขุดหลุมด้วยตัวเอง และตอนนี้ค่ะ ก็ขอใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงต้นอ่อนข้าวโพดด้วยตัวเองด้วยค่ะ อ๋อ แม่ดิวขอเล่าถึงที่มาที่ไปของการทำกิจกรรมของพวกเราในวันนี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ค่ะ เราซื้อข้าวโพดมาทานกันที่บ้านค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่มีเศษอาหารอะไรก็ตามนะคะ คุณปู่จะให้พวกเรารวบรวมเศษอาหารทั้งหมดค่ะ ใส่ถังถังหนึ่งเพื่อที่จะไปเทหมักเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาไปบำรุง พืชผลไม้ต่างๆที่สวนหลังบ้านของคุณปู่นะคะ แล้วจู่ๆค่ะ เจ้าซังข้าวโพดที่เราซื้อมาทานกันเนี่ย มันก็งอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ดิวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ ซึ่งคุณปู่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่พวกเราเนี่ยทานตัวเนื้อเมล็ดข้าวโพดไม่หมดนะคะ ทำให้ส่วนที่ยังคงเหลืออยู่ติดกับซังข้าวโพด มันงอกขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตมาอีกครั้งค่ะ คุณปู่ก็เลยชวนน้องทันให้แยกต้นอ่อนพวกนี้นะคะ ออกมาเป็นต้นๆ เพื่อฝังรากลงดิน แล้วก็รอให้มันเจริญเติบโตเป็นต้นข้าวโพด ให้เราได้เก็บผลทานกันค่ะ และตอนนี้คุณปู่กับคุณหลานก็ได้ช่วยกันฝังรากของต้นอ่อนข้าวโพดนะคะ ลงดินกันอย่างขมักเขม้นเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งแรงงานที่สำคัญในวันนี้นะคะ พ่อบัวนั่นเอง เอาละค่ะ และตอนนี้เราก็ย้ายต้นอ่อนข้าวโพดมาลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้ก็คือ รดน้ำให้กับเจ้าต้นข้าวโพดค่ะ ซึ่งน้องทันขอรับหน้าที่นี้คนเดียวเลยนะคะ ลุยไปเลยครับลูก และนี่ก็คือ ผลงานแปลงข้าวโพดเล็กๆในวันแรกของเจ้าเกษตรกรตัวน้อย ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้ช่วยกิตติมศักดิ์อีก2ท่าน ก็คือคุณปู่และคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูพัฒนาการของต้นข้าวโพดของน้องธัญกันเลยนะคะ และในที่สุด เย้ ต้นข้าวโพดจากแปลงข้าวโพดเล็กๆของเกษตรกรตัวน้อยของเรา ออกผลเป็นฝักข้าวโพดเล็กๆ ให้เราได้เก็บรับประทานกันแล้วล่ะค่ะ น้องธัญเป็นเด็กที่ชอบทานผักอยู่แล้วนะคะ เมื่อเห็นผักสดปลอดสารพิษอยู่ตรงหน้าแบบนี้ ก็เลยไม่ยอมให้แม่เก็บข้าวโพดอ่อนไปปรุงอาหารแล้วล่ะค่ะ เลือกที่จะชิมสดที่ต้นกันเลยดีกว่า กรวบกรวบ กรอบและหวาน ถูกใจพี่เขามากเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมเรียบง่าย น่ารักน่ารักของครอบครัวเรา เพื่อเติมความสุขเล็กๆให้กับน้องธัญ ที่แม่ดิวเอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าไดอารี่เล่มนี้ของเราจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้บ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ